หัวคีบเหล็ก คีบไม้เก่าญี่ปุ่นสำหรับรถขุด Backhoe PC 60 70นะฮะตัวนี้ 80 90 ก็พอใส่ได้นะครับโหลดสลักเอา นะ เป็นของเก่าญี่ปุ่นมานะครับ สวย สีเก่าๆสนิมแต่ว่าเหล็กไม่มีผุเลยสวยไม่มีแตกร้าว นะครับ นิ้วยาว 80 เซน นะห่างหูก็ประมาณ 18.5 เซนติเมตร สลัก 50 มิลนะครับตัวนี้เวลากางออกก็ประมาณสัก 110 เซน นะ ท่านใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะฮะ 0816221299 0816221299 ที่ใส่ EX 60 ก็ได้นะครับเนี่ย PC 60 ขึ้นไปครับใส่ได้ สภาพเดิมๆสวยๆเก่านอกมานะครับ ให้ดู นี่สลัก แกนสลักเป็น สีสนิมนะครับแต่ว่าไม่มีผุนะสีไม่สวยแต่ว่า เหล็กนิ้วเนี่ยยังสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะ ให้ดู เหล็กหนาครับเหล็กหนาปึ๊กเลย หนาเหนียว มีสลักมาให้ด้วย นะ นี่มีหูเกี่ยว เหล็กตันๆทั้งนั้นเลย ลองโทรเข้าไปสอบถามกันดูนะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นอกจากนี้ยังมีหลากหลาย โทรไปสั่งจองกันได้นะครับ ครับผมโอเคนะครับ